ที่ล้อยางกันก่อนเลยนะคะ ล้อนะคะเป็น โอ เอส หนึ่งหนึ่งสาม สเปค ยี่สิบ กว้าง สิบสอง ออฟเซ็ต ลบสี่สี่นะคะ ส่วนยางเป็นรถ X สามสาม สิบสองจุดห้า ขอบมากเลยนะคะ
ยี่สิบ
ตัวนี้เป็นเบรก CADILLAC นะคะ หก pot ตัวนี้จาน สามแปดศูนย์ นะคะ ประกันตลอดอายุการใช้งาน บอกเลยว่าหนึบแน่นอนนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม TOYOTA REVO นะคะ งบ สามแสน นะคะ จองชุดโปร ห้าหมื่นห้าพัน บาทไว้นะคะ แต่มาจบที่ สามแสน มันเป็นยังไง ทำไมถึงจบที่ สามแสน เดี๋ยวพามาชมคลิปนี้กันเลยนะคะ รอบคันเลย ให้ดูรอบคันก่อนเลยนะคะ สวยงามมากคันนี้ ตอนมาก็เรียบๆมาเลยนะคะ เป็นรถใช้งานทั่วไปปกติ ตอนนี้นะคะ อยากแต่งหล่อว่างแล้วนะคะ ก็เลยจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะ ไหนๆก็รถใช้งานดีอยู่แล้วเนาะ ถึงเวลาแล้วก็มาอัปเกรดให้มันดีกว่าเดิมนะคะ อ่ะ มาเริ่มต้นกันที่ล้อยางกันก่อนเลยนะคะ ล้อนะคะเป็น โอ เอส หนึ่งหนึ่งสาม สเปค ยี่สิบ กว้าง สิบสอง ออฟเซ็ต ลบสี่สี่นะคะ ส่วนยางเป็นรถ X สามสาม สิบสองจุดห้า ขอบ ยี่สิบ นะคะ ก็จะเป็นลายแบบนี้เลย อ่า เป็นดอก เอ็ม ที นะคะ ตัวนี้ลุยได้แต่ว่าจะมีเสียงนิดนึงเวลาขับขี่นะคะ เป็นเรื่องปกติสำหรับยางดอกใหญ่อยู่แล้วนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะ อ่า อ่ะ แล้วก็มาดูกันที่ซุ้มนะคะ งานแต่งซุ้มเราก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าพอใส่สเปคเนี้ยที่เป็นออฟลบอะต่อให้เรายกยังไงอะออฟเซ็ตล้อมันลบเข้าไปอะค่ะ เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องแต่งซุ้มนะคะ นี่ แล้วก็มาต่อที่ช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างก็จะเป็นคันนี้ขอจัดเต็มเลยเป็น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ของ PROFENDER โชคเนี่ยจะมาพร้อมสปริงนะคะ แล้วก็มีกระบอกซับแท้งแยกออกมา ตัว สองจุดห้า กับ สองจุดศูนย์ ต่างกันตรงไหนนะคะ ต่างกันที่แกนโชคนะคะ ตัวแกนโชคของตัว สองจุดห้า เนี่ยจะใหญ่กว่านะคะ แล้วก็ลูกสูบใหญ่กว่าด้วย แล้วก็ตัว สองจุดห้า เนี่ยจะมาพร้อมสปริงนะคะ ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยทั้งเบ้าโชคนะคะ อ่า ส่วนถ้าเป็น สองจุดศูนย์ เนี่ยเราต้องใช้สปริงเดิมนะคะ อ่ะ นี่แล้วก็ปีกนกปรับองศาเรียบร้อย อ่า แล้วก็มาต่อกันที่ไฮไลท์ของเราเลยนะคะ ล้อดำเบรกแดงเนี่ยมันเข้ากันมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเบรก CADILLAC นะคะ หก pot ตัวนี้จาน สามแปดศูนย์ นะคะ ประกันตลอดอายุการใช้งาน บอกเลยว่าหนึบแน่นอนนะคะ โรร้อยไม่ต้องกลัวนะ โรร้อยไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เบรกเอาอยู่แน่นอน อ่า มาต่อกันที่ไอเทมพิเศษนะคะ ชอบมาก <laughs> นี่นะคะ บันไดไฟฟ้านะคะ แนะนำแนะนำให้ใช้ทุกคนนะ <laughs> เพราะมันดีจริงๆนะคะ เพราะว่าก็ใช้ทุกคันเหมือนกันต่อให้เป็นรถโหลดรถเราเองเราก็ยังใช้เลยนะคะ อันนี้ มาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เป็นโช้ค โอ อี เอ็ม สองจุดห้า เหมือนกันนะคะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยมันจะไม่ได้มาพร้อมสปริงเนาะ ก็จะเป็นตัวแกนโช้คแบบนี้เลย แล้วก็เป็นกระบอกซับแทงแยกมานะคะ แล้วก็ลูกค้าเพิ่มท่อด้วยนะคะ คันนี้ท่อของ เอช เค เอส นะคะ เสียงดังไม่เกิน เก้าสิบห้า เดซิเบล เพราะฉะนั้นก็คือไม่เกินที่กฎหมายกำหนดนะคะ รูปลักษณ์สวยงามแบบนี้เลย มีรับประกันนะคะ แบรนด์ญี่ปุ่น เอช เค เอส เพราะฉะนั้นวางใจได้ มีใบ certificate ให้แน่นอนนะคะ อ่า แล้วก็คันนี้ลูกค้า ลูกค้าเป็นคนรักรถเนาะ เวลาแต่งก็จัดเต็ม เวลาดูแลก็ต้องจัดเต็มเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอเสริมช่วงล่างด้วยกันแคร้งนะคะ เป็น Under Protect ของ HAMAER นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะคะ บางรุ่นก็จะเป็นสีดำ แต่จะมีแค่สองสี สีดำกับสีแดง แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นสีพิเศษ สีอื่น เช่นแบบลูกค้าบางคนอยากได้เป็นสีเทาแลมโบก็มีนะคะ เราก็ดำเนินการพ่นให้นะคะ สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องแจ้งก่อนนะว่าสีมันอาจจะไม่ได้แบบ มันอาจจะมีกรณีที่แบบลอกออกได้นะคะอ่าโอเค วันนี้ก็พาชมรอบคันตามนี้นะคะ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ตัวอย่างแนวทางการแต่งรถงบ สามแสน นะคะ ก็ดูคันนี้ไว้ได้เลยนะคะ อ่าไปดูรูปเพิ่มเติมได้ใน Facebook นะคะ ฝากด้วยค่ะ เอามาฟังเสียงท่อกันก่อนนะคะ ว่าลั่นขนาดไหน แต่บอกเลยว่าเสียงออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนะ ไม่ไม่ได้แบบว่าดังแสบแก้วหูแบบนั้นแน่นอน โอเคค่ะ ไปเลย